ขออโหสิกรรมแม่ได้ไหมทั้งหมดที่ผ่านมาที่เราเคยทะเลาะกัน ขอกราบเท้าหน่อย ยื่นเท้ามาให้หน่อย
ไม่เลี้ยง
ไม่ลูกต้องกราบเท้าแม่
ยื่นเข้ามายื่น
ไม่งั้นเดี๋ยวจะได้กราบเท้านะเดชแทนนะ
ยื่นเข้ามายื่นเข้ามาเดี๋ยวเข้าหัวโป๊กไปยุ่ง
ไม่เป็นโอ้ยแม่เขามีสติแล้วหมูจะขออโหสิกรรมแม่
<laughs>
สาธุหมูขออโหสิกรรมแม่แต๋วนะ สิ่งใดที่ผมเคยล่วงเกินแม่ เอ่อไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามขอให้แม่อโหสิกรรมให้หมูนะแม่อโหสิกรรมให้หมูไหม
นั่นแหละลูก
จ้ะจ้ะ
สาธุรักแม่นะหายไวๆนะแม่นะ
เนี่ยเว้ยเนี่ยเอาเอาเลยลูกอ๋อ
จ้ะ
เอาเอาลูกอ่ะ
จะตั้งใจทำงานหาเงิน
จะเอา
เก็บเงินดูแลครอบครัวเนาะ หายดีแล้วอย่างนี้อาบน้ำบ้างไหมดีไหม กลางวันร้อนๆค่อยอาบน้ำเนาะแล้วก็หวีผมอะไรกันเนาะ มีความสุขมากๆนะ
เออ
ดูแลตัวเองดีๆนะแม่นะสาธุนะ รักแม่นะลูกอะ
ไปตาคือลูกเออมันจะโค้งนั่นน่ะไปเลย
รักที่สุดเลย อาจจะไม่ได้ใส่ใจมากแต่ให้รู้นะว่ารัก กลางวัน เดี๋ยวกลางวันขอมาแกล้งแม่ต่อได้ไหม
นะ เอาลูก
ไม่ใช่กลางวันเขาแค่แสดงกันแบบเขาเรียกว่าแสดงละครอ่ะ ก็มันโรสินะแล้วก็โป๊กเดี๋ยวแม่ไม่ต้องโป๊กแล้วนะ
เล่น เล่นละคร
แน่นอน